สวัสดีครับผมยายสิน กินแซบครับดำเนินรายการโดยไอ้โจ ชาแนลคือเก่านั่นแหละวันนี้ก็ข้าวแลงครับมีเมนูเด็ดๆครับ นี่ครับต้มยำปลาค่อครับบ่มีผู้ใดแนะนำเลยวะ
ต้มยำปลาค่อแล้วก็อ่อมไก่
อ่อมไก่
แล้วก็
แกง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้สดครับ
แล้วก็หนึ่งหอย
หนึ่งหอย
หนึ่งเห็ด
หนึ่งเห็ดแล้วก็น้ำพริกครับน้ำพริกอันนี้เป็นน้ำพริกไอ้
พริกอันสุกอันนี้พริกป่น
อันนี้พริกป่นครับอันนี้พริกสดแกงหน่อไม้ใส่หยังอ่ะ
ใส่เห็ด
ใส่ชะอม
อ๋อ
ใส่ชะอม
หวานหวานหวาน
อ๋ออันนี้แหละครับของหวานครับนี่ครับ
กล้วยบวชชี
ครับกล้วยบวชชีครับมื้อนี้เขามีกล้วยบวชชีกินผลไม้หาบ่ได้ครับมื้อนี้บ่มีตลาดครับ
แม่อยู่ในมือเสา
โอ้
มีตลาดแต่มันบ่มีผลไม้ฝนมันตก
มีแต่ขายเสื้อผ้ามาใหม่เขาก็มาขายค่ะ
เอาขยับเข้าไปนะ
ค่ะ
อันสมมีอยู่นี่สิเอาครับเอาชวนข้าเจ้ากินข้าวยังแม่
ฮะ
เฮ้ยโอ้ยบ่ได้เรื่องเลยวะ
มาได้ค่ะเด้อมากินข้าวนำยายสิน กินแซบเด้อ
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับน้ำส้ม
ครับผมกินข้าวกันครับผม
กับบ่แม่นกับเจส้ม
เจสมเอาเจสมเอาเจสม
มาเด้อกินข้าว
กินข้าวแซ่บๆครับผมมื้อนี้ก็กับข้าวโอ้ยเบิ่งว่ากำลังกันยังไงวะเป็นเด็กประคองมาใส่นี่
บ้านเขา
บ้านเขาเด็กประคองเนี่ยครับเขาเอิ้นว่าประคองนี่บ่
บ้านเขา
ปลาตาบอดไปบ่ได้
ประคองมันเบือนมันได้อยู่ในหน้าเขา
เขา
จับได้ก็พอขี้ข้า
ประคองเอิ้นประคองกี่คาดประคองบืนเหมือนประคองกี่คาด
เพราะว่าขาดหน้าปลาขี้ข้า
เจ้าคือโกง
เก็บมันยังไม่เปล่า
อันนี้เข้ม
ทำไมเข้ม
อ้อมไก่เหรอไอ้แบบนักบอก บ่แซ่บบ่แซ่บบ่ต้องกินต้องบ่แซ่บก็ต้องกิน
เอากิน
บ่แซ่บก็บ่ต้อง
ป้าย่างที่ขวดนี่
ยายเนี่ย
ปลาข้อน
เราจะไป
ปลาข้อนนี่เหรอ
ปลาดุก
เหนือจังเลย
นี่ปลารส
เอาเบิ้ลหมูด้วย
บ่ได้ไหว
อยากกินบ่
บอกว่ามันหมูอีกขวด
เดี๋ยวหน้าสิซี่มึงเด้อ
แม่จะรับแม่เรียนทางว่าไปเลยที่จะไปเลย
ได้ก็หัวเราคุย
ผมบอกเขาว่าเขาจะบอกจบฟัง
ไอ้แม่
แม่เลิศบอกเขา
อันทำ
บอกค
เนี่ย เฮานะ
บ่เป็นมานั่งกินอยู่
ก็เหลือคนงามกับคุณ
ยี่รอบอันนั้นยี่รอบอันบ้าน ข้างนอกเนี่ย
ฮะ
ระหว่างข้างนอกนะ
ถ้านอนดีว่ะ
นอกเนี่ยที่แก้วอุ้มเออเนี่ยที่แก้วนะ
อ่า
มันไม่เรียกเราก็อยากนะ
เรื่องผม
มันมีละมันคือร้านกันส่ง
อยู่ร้านใช่ไหมเนี่ย
กินแล้วก็ส่ง
ไม่เกี่ยว
ไม่อยากคนจะไม่คือเขียน
<laughs>
บ่แม่นปะ เฮ็ด
พวกหน่อไม้หวานดีเนาะหน่อไม้มันสดเนาะ
มีแกงไหนก็ไม่เห็น
ครับ
มีแกงไหนก็ไม่เห็น
อืม
เลือกที่มันไม่แกง
มันแบ่งมาผู้ใดบู้มาว่างมาไหนมา
บ้านประมาณมีหอดกล้วยมีหอดบักม่วงกวาง
โอ้
แล้วก็หน่อไม้
ของผมมันเนาะว่ามันกินนะ
นั่นล่ะ
มองไปไหมมาให้
มาตอนนี้มันบ่ทันแล้ว
สูงบอก
บักม่วงกวน เอามาจะจากบ้านเมืองหลาย
มองไม่เห็นมันก็ไม่กินอีก
ถามมองไปไหมมาให้สูงบ่
ไม่เลย
ต้องหลอดมันก้อนนี้มันอะไร
ผมว่าจะมองสูงไหนเด้อ
ฮะ
จะมองสูงไหนเด้อ
ไม่ยังพอ
มองสูง
ให้ถึงกัน
ข่อยก็งงคือกันจะถึงมาบางแรกบางหน้าแม่นบ่เออ แต่ก็งงคือกันบ่
อารมณ์ใครเลยว่ะ
เนาะ นี่มันปลาไก่ไอ้
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
ที่เราบอกเนี่ย
กิน ก็บ่กิน
จะมาแกงไหนบ่
เก่าใหญ่
ขึ้นแล้ว
อ๋อ
อยากกันไหน
ปื้อกินมันละเจ็บ
ฮะ
ปื้อมันกินมันละเจ็บ
แซ่บเนาะ
แกทำไม
แต่ว่าบ่แซ่บที่เราอ่ะ กินมื้อละบ่แซ่บ
เอาเจ็บเจ็บเจ็บ กินไปในท่อนไหนมากเลยหวานกว่า
ตาก็บอกเอาบักม่วง
เจ้าลูกพี่หน่อยบ่
แม่
ไปเป็นแล้วอีน้อยนี่
เนี่ย
กินฟอง
เนี่ย
ไปเป็นแล้วขี้โกงขี้โกงไปหรอ ดื้อแล้ว
โอ้ท่าน
อืม ดื้อมันได้เหมือนนี้
น้ำตัวใหญ่บ่
ไท
เนี่ยก็
พาไปหาหมอ
บ่ตัวใหญ่คือกัน
แข็งแรง ห้ามตัว
บ่กุ้งก่อนจะซีรีแลกเนาะ
อยากรู้
อืม หลานเขาก็อยู่ไปหาหมอจ้ะ
บอก
แม่จักรยาน
ไม่น่าไป แต่เมื่อไม่ได้น้ำตาทั้งหลาย นั่งจักรยานนั่งมอเตอร์ไซค์
ปลาขี้ขาด ว่าหลังเสือมีปลาขี้ขาดครับ
เนี่ย
เราสาวละ
ปลาขี้ขาด
ภาษีข้าง
ปลาขี้ขาด
หาเรื่องกี่พันกี่พันทุกคน
อ่า
โอ้จอย
ตัวอ้วนเด้อ
ไม่ได้
และอ้วนทำโตนี่
บอก แสดงว่าปลาขี้ขาดเนาะ
เลยพวกผีขาดก็เหลือ
หลานผู้ใดเห็นที่มันเหลือแล้วมันผู้ใดมีหุ่นจะก็เปลี่ยนผู้เดียว
รักหนู
บอกมู่หลานบอก
แมน เขียนว่าหลานนั่นเธอพูดไหมอย่าแย่งรถจักรยานไปซื้อโค้กแม่นปะ อย่าแย่งรถจักรยานอัน
แต่ร้านนี้หนูเดี๋ยวคุณ
ถ้าปืม ไม่เย็นนี่
อยู่ใต้แบบนี้หน่อย
ผู้ชาย
ปืม
บอกอันนี้ก็ร้านไผใจ ใจเพชร
มันเด็กดี
เอาก็ไปหากับไก่
ติดแต่อันเพื่อแปด
โอ้ คนละหุ่นเลย
อู้ ร้านเป็ด
บอกพุ่มนะมันอยู่หมู่เก่า
พ่อแม่แล้วหาหยากกันหมูไก่
พ่อแม่ไม่รู้ ตอนนี้ลุงเด็กอยู่นั่นเหมือนพ่อใหญ่เป็นไง
ไปใจเพิ่นออกไปเหลืองว่าอยู่น่ะ
มันนั่งหุ่นลูก
มันคงจะนั่งผลเลย
เจ๊เจ๊
ไปแก้ ไอ้นี่ได้มีเต้เจ้าจะมามีหลายเลย
หาเงินมาท่านเลย
ไหนก็ มันมีนี่นะ ที่ไหน มันได้อะ หลานอยาก เป็นตัวห้อนนี่ก่อนละเต้าตัวห้อนนี่คอยกินตัว
ไปกินเด้
พ่อไปหมู่หลังเดียว
ก็ไป อยู่นู่นแต่ว่า ต้องกินแล้วลูกมันนี่เอ้ยยังกินถึงว่า
พ่อมือเมื่อเลย
ไอ้คือเขา
ต้องสีเศร้าไข่เราจี
ไปจะให้แต่จุกไปถามมีนี่ห้อยมีนี่มัน เดือนหนึ่งมี30 มื้อเนี่ยร้านก็สิไข่เบิดเดือนเบิดเดือนนี่บอกว่า ไปถามนี่เหรอ
จ้าถามคุณ
โอ้ยร้านอยากสิตายบ่ซื้อเห็นหลานกินเนาะมันจะฟังไปเล่นไพ่ไปเนาะ
นี่หัวใจเหรอทำให้ใจ
ไปถามได้เหรอ ร้านเจ้าเนี่ยเดือนทั้งเดือนไข่ตู้มือมันบ่ว่าซั่น
โตไปเป็นแผลอยู่ใส่นี่
เอาเนี่ยไปบาดใจอย่างนี้
ยา ตัวยาวเหรอยาย เอาหน้าหนาวเหรอ
นี่คือใหญ่
ก็แม่ว่ามันต่อไม่มีต่อ
แมงวันตอม
เจ้าน้ำเจ้าน้ำล้างมาละ
ว่าแล้วถามท่านเรื่องซื้อให้หลานกินเรื่องว่า
บ่
การแก
แกงหน่อไม้คือ้เนาะ
วแก้วเห็นเขาไปขายของเหนื่อย
คือความกระดาษวะ
เพิ่งจะโกนมัน
จัด
ไม่ใช่ก็คือขายกินไม่เป็นไรก็ได้ แต่ไม่ถามเขา
ตักเอาเลยไหมตักไปหมดเลย
ตักมาอย่างเงี้ยตักใส่ก็ไม่ไหน
จะอิ่มแล้ว
ทาน
ใจมัน
นั่นตักใส่ที่ไหน
ไหนมีบอก
นั่นละ เนี่ยตัวไหน
นั่นเหรอ
เห็นบ่
เออไหน
เห็นบ่
ไหนไงนะ
ละใส่มันทั้งสองอันแหละ
มีห้องเรียน เนี่ยมันใส่มัน
นั่น
อืม
เอาผ้า
นี่ฮะ
ปิดไว้หนู
โอเค มาลองก็จะ
เดี๋ยวไปว่าลูกค้าบาทที่เมีย
ไม่อยาก
มันไม่รู้มันกินเหรอมันไม่ไปบาทแต่นวดอยู่บาทจัง
นี่แหละ
เอาอย่าง
อันนี้พาไป
ที่ไรกินโต้บ่ เห็นบ่มีบ่ลูก มีบ่ เมียบอก
บอก
มันจะได้กินอะไรได้แค่ในโต้นะลูก
พอแล้วกินไม่เฮ็ดไม่กินของกันนะ
มาแล้วนี่ลูก
เดี๋ยวมือสิเบิด
เอาอะไร ปุ่นหาขนมปิดไว้ไป
พ่อจะเอาผาไปหนูหลายเลยบอก
เออผมได้ปิดตลอดหน้าแผลมันแผลเน่าหรอก
อืม
แค่มันแข็งตัว
เจ็บถูกนี่แหละ
เออจะถูก
แม่จะแกงหน่อไม้บ่ล่ะได้กินมาหนึ่ง แกงหน่อไม้แซ่บเด้อ๋อ
กินมาใหม่ กินแต่มันกินรู้ ไม่มีอย่างไร
หนาว มือแกมาใหม่มือหรอ บ้านนาของเจ้าเนี่ยนะ
คุณเนี่ยหมอจะเอาหมอมาเลย
นี่แหละ
นั่นยังหมอแบบ
ทำไม
ฮะ
เป็นทำไม
โอ้ยหลานเฮ็ดเดี๋ยวแหละตัด
แบบนี้นะ
แล้ว
หมด ไม่
แต่แม่เสียดายบ่
ไม่ ของนี้ของมันไหนก็ดีหรือว่า
อันหมายถึงความไม่หน่อไม้เด้
เออ
มีดิ ยวด
นั่นมันก็ดีป่ะ
มันก็ถึงแล้วมันเป็นมาใหม่
มันก็สีไปเอากล้วยเพิ่นยังได้เสียเงิน10 บาทอยู่เด้
อืม
โอ้ เปลี่ยนทั้งเดือนไปกินกันเมนูเห็ดเนาะมันก็เลยขายบ่ออก
อีหยัง
เห็ด
เอาค่ะ
ผมว่า ตอนเที่ยงผมไป
กินให้
ทะเลเขาลุกเลยก็จะแบกตาเห็นบ้านหล่นแต่ตาเลย
น่าไปเลย
ฮะ
น่าไปเลย
ไปเที่ยว
บ่เชื่อ
ไปหาปลา
แล้วก็บ่เห็นมีค่ะ
ก็มี
นี่เลยต้มนี่เลย
หาอยู่น่ะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
อ้าวง่ายเลย
นี่คืออยากเลย
เอาหลาพ่อเรา
นาบอกเลยว่าให้ขายก็
พ่อเรา
อะไรก็เก่าละก็กินอะไร
ขาย
มันกินได้ขายได้
ว่าอะไรแต่แต่ผมให้มาแล้ว
มันมีแต่ดอกบานแล้วดอกตูมมันนี่ หายากนะ
หวานไหมอ่ะ
เอาวางเลย
เอาวะ
ว่ากินอิ่มตั้งเอาเว้น
อ๋อ
ต้องกินตรงนู้นแล้วทุกวัน
ครับหวานกล้วยครับสุดยอดครับแซ่บ
บอกหวานให้หนูหน่อย
เที่ยงก็ถูก
บอกหวานให้หนูหน่อย
แต่ลูกตักเองลูกไม่หวังเลยอร่อยอร่อยไหมที่จาน
ไหน ไหนจ้ะ
ๆ
อร่อยไหมหลายตามสบายเลย
ก็จับปลาช่อน
ตาจะก่อนสูงมากกว่านี้
เอาเดี๋ยวสอนนะโอ้คนเดียวสอน
จนเขา
ตอนกล้วยคือบ่มีหรอ
ไม่เขาบอกไม่ทัวร์นะ
กินยังไง
แซ่บอยู่เด้
ก็กินข้าวสวยสองมื้อแล้วไม่กินข้าวแลงเดียวเดียว
ว่าเราลูก
เหมือน
เหลือ
กี่ตอนหาตอนหนึ่ง
จับหลายเนี่ย
ยกไป ยายบอกว่า
อีกไม่ได้อีกนะอีกนี่
มัน
หกตอนครึ่งหวาน
ไม่ตอน
หกตอน
สามเจ็ดตอน
บาทหนึ่งร้อยเว้ยกับอีกคน ข้าวเหนียว
เขาไม่คือคนเดียวอยู่เลย
คือมัน วันที่โลเนี่ย
แต่พอนะ ว่าบ่เลขแปดก็ยังบ่เลข
แฟนคลับบอกว่ายายสินฟ้อนให้เบิ่งแนวนั่น
มีเพลงก่อนวันนี้ดอก
บอกให้ยายสินฟ้อนให้เบิ่งแนว
มาเปิดให้เพิ่น
ไปคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมเนาะไปหัดฟ้อนมาก่อนเนาะ
ฟังคือเก่าเลยล่ะ
เบอร์ เอาขอบคุณแฟนคลับนะกินข้าวอีกแล้ว
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อยายกินกินแซ่บอิ่มแล้ว
ต้องเป็นไอ้เขาเรียกว่าเขาว่าอีแม่เคยบอกคือยังไงสวดมนต์แถวมาเลย แต่ครับว่าแต่อีแม่เป็นสวดมนต์ซุมือครับทำบัตรไอ้ทำวันแรกบ่แม่เขาเลยทำวันแรกบ่
เมื่อแรง
สวดมนต์แรกบ่ยังอืออยู่เด้ สวดมนต์แรกนะบ่
จ้า
สวดมนต์แรก ครับผมคลิปที่นี่ก็ฝากคำนี้แหละครับจากยายสิน กินแซบครับกับข้าวอิ่มกันแล้ว ดีใจหลายครับกับการรับชมช่องของยายสิน กินแซบนะครับเนาะขอบคุณมากมายครับน้องส้ม
ขอบคุณ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ